สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะอ้างคนรุ่นใหม่ ไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง การบริหารประเทศไม่ใช่เครื่องเล่นนะ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลมันโทษใคร ทักษิณกับพลเอกประยุทธ์ไปตกลงอะไรกันนะ แล้วประเทศมาถึงจุดนี้ ไปยกอำนาจให้เขา สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นอย่างนี้ แล้วหวังว่าจะได้กลับมาอีก หุ้นส่วนคิดว่ายังไงอ่ะเอาคอมเมนต์ให้ผมเห็นหน่อย คิดยังไงกับสถานการณ์เกิดขึ้นตอนนี้ แต่ผมเรียนไปแล้วว่ามันเป็นความผิดพลาดตั้งต้นละ พอเข้ามาบริหารเขาเก่งขายบ้านอ่ะ จะเอาบริหารประเทศอ่ะก็เป็นอย่างที่เห็นเขาทำได้ขนาดนี้ก็บุญละ แต่ความรับผิดชอบครั้งนี้ ใครต้องเป็นผู้รับผิดชอบนี่คือส่วนสำคัญเรื่องของความมั่นคง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้อง กับสงครามที่เกิดจาก ความขัดแย้ง นะฮะของอิสราเอล กับกลุ่มฮามาสและลามไปฮิซบอลเลาะห์ ลามไปซีเรีย และก็ตอนนี้อังกฤษสหรัฐอเมริกาและอีก5ชาติ กำลังเข้าร่วมตอนนี้คนไทยกำลังวิตกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่านไปประเทศไทยทหารมีไว้ทำไม เพราะคุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย แล้วอีกอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธ ไอ้ประเทศที่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้ลดกองทัพได้ลดกองทัพได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพก็ด้วยซ้ำไป ถ้าผู้นำฉลาดพอ
เดี๋ยวนี้เวลากองทัพเรือเขารุกกันนะครับเขาไม่ได้ใช้เรือดำน้ำครับเขาใช้เรือประมง
ซุปเปอร์โพลก็เผยผลสำรวจประชาชนต่อสภาวะสงครามคนส่วนใหญ่หนุน กองทัพนั้นหันมาซื้อและพัฒนาอาวุธทันสมัยพร้อมรบเสมอ นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นพพร กรรณิกาผู้ก่อตั้ง สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเปิดเผย นะครับเรื่องเสียงประชาชนต่อสภาวะกับความมั่นคง กรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพนะครับทั่วประเทศ 1,100 ตัวอย่างดำเนินโครงการวิจัยเชิงปริมาณและวิจัยเชิงคุณภาพ นะครับรวบรวมตัวอย่างในการวิเคราะห์สถิติทั้งสิ้น 1,101 รายนะครับดำเนินโครงการตั้งแต่ 11 ถึง 14 ตุลาคม 2556 ที่ผ่านมา โดยมีความคาดเคลื่อนจากขนาดตัวอย่าง บวกลบ5% ในช่วงความเชื่อมั่น95% พบว่าเสียงส่วนใหญ่ 88.5 หันมาสนับสนุนกองทัพ และหน่วยงานด้านความมั่นคง พัฒนาอาวุธปกป้องความมั่นคงชาติความปลอดภัยของประเทศ ที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่ร้อยละ 87.4 ต้องการให้กองทัพพัฒนาอาวุธที่ทันสมัยพร้อมรบตลอดเวลาร้อยละ 83.1 เห็นด้วยกับกองทัพ ในการจัดซื้ออาวุธสงครามที่ทันสมัยร้อยละ 75.1 กังวลต่อการถูกโจมตีที่กรุงเทพ และหัวเมืองใหญ่ จากกองเรือรบศัตรูพิชิตอ่าวไทยร้อยละ 75 ระบุประเทศไทยเสี่ยงต่อการก่อวินาศกรรมขนาดใหญ่ ร้อยละ 74.6 กังวลต่อการถูกโจมตีกรุงเทพและหัวเมืองใหญ่จากเครื่องบินของศัตรู ร้อยละ 73.1 ระบุประเทศไทยเสี่ยงต่อการแพ้สงคราม นะครับที่น่าสนใจ คือปัจจัยจำเป็นจะต้องปกป้องความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยของประชาชนพบว่าส่วนใหญ่ หรือร้อยละ 88.5 ระบุ กำลังพลอาวุธที่ใช้งานได้ทันทีเมื่อเกิดสงครามสู้รบขึ้นรองลงมาคือ 88.4 ระบุนะครับขนาดของกำลังรบร้อยละ 87.9 ระบุผู้นำทางทหารร้อยละ 87.8 ระบุคุณภาพของทหารร้อยละ 87.6 ระบุความพร้อมของทหารในการตอบโต้ร้อยละ 87.6 ระบุขวัญกำลังใจของทหารในการสู้รบร้อยละ 87.5 ระบุกองกำลังสำรองร้อยละ 87.4 ระบุสงครามเครื่องบินเรือรบและอื่นๆเทคโนโลยีทางทหารร้อยละ 87.4 ระบุการกัดล้างผู้ก่อการร้ายให้ความปลอดภัยต่อประชาชนร้อยละ 86.6 ระบุ พลังอำนาจเศรษฐกิจของประเทศปกป้องผลประโยชน์ของชาติร้อยละ 86.3 ระบุการสนับสนุนฝ่ายการเมืองนักการเมืองในการพัฒนาขีดความสามารถทางทหารร้อยละ 85.7 ระบุการสนับสนุนจากพันธมิตรตามลำดับ นะครับเขายังบอกอีกว่าผลโพลชิ้นนี้ทำให้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นความสำคัญของความมั่นคงของชาติที่เสี่ยงต่อสภาวะสงคราม จึงมีความจำเป็นจะต้องสนับสนุนกองทัพ และหน่วยงานความมั่นคงของชาติในการพัฒนาอาวุธป้องกันความมั่นคงของชาติ ผลประโยชน์ของชาติความปลอดภัยของประชาชนในหลากหลายมิติได้แก่ด้านอาวุธที่ทันสมัย ด้านขนาดของกองกำลังรบด้านผู้นำทางทหารด้านคุณภาพทหารพร้อมทหารในการรุกตอบโต้ด้านขวัญกำลังใจ ของทหารและด้านกำลังพลสำรองเป็นต้น การศึกษาเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของทหารไทยกับ ประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และพบว่าความมั่นคงทางอากาศและทางบกของไทยอยู่ในระดับดีพอควรแต่ความมั่นคงทางทะเลของประเทศ ควรได้รับการสนับสนุนให้เกิดความแข็งแกร่งทางทหารเพิ่มมากขึ้นอย่างเร่งด่วนเพราะพบว่าประเทศไทย มีตัวชี้วัดด้านการปกป้องด้านความมั่นคงทางทะเลบางตัวเช่นเรือดำน้ำของประเทศไทยยังเป็นรองมาเลเซียสิงคโปร์ เมียนมาและก็ เวียดนามด้วย มันเกิดอะไรขึ้นก่อน ที่ผ่านมาเนี่ย ก้าวไกล เพื่อไทย โจมตี ทหาร กล่าวหาทหารว่าเป็นเผด็จการ ลดอาวุธ ยุทโธปกรณ์ ลดกำลังให้เป็นองค์กรขนาดเล็ก ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เขาบอกว่าดูถูกทหารไทยไปรบก็ไม่มีทางชนะ แล้วก็ไม่มีการทำสงครามขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้เขาเลิกทำสงครามไปแล้ว ปรากฏว่าสงคราม ที่เกิดขึ้นในยูเครน และมาเกิดขึ้นที่อิสราเอล และกำลังบานปลายในตะวันออกกลาง และมีความพยายามจะทำสงครามในไต้หวัน และเกาหลีเหนือ และเกิดความตึงเครียดอย่างมากซึ่งผมทำข่าวต่างประเทศเกือบทุกวันก็บอกว่าสถานการณ์ไม่ปกติ และผมเรียนมาตลอดและวันนี้ก็คงชัดเจนขึ้น ทำไมคนไทยเปลี่ยนความคิด เพราะคนไทยหูตาสว่างเพิ่มมากขึ้น โจมตีเรือดำน้ำเรือดำน้ำ เป็นไงฮะเรือดำน้ำ สุดท้าย ประเทศอื่นเขามีหมดแล้ว ประเทศไทยที่บอกว่าจะมีจะมีจะมีซื้อแล้วซื้อแล้วจนถึงวันนี้ประเทศไทยยังไม่มีเรือดำน้ำ เรือหลวงสุโขทัยที่จมก็เพราะว่าเก่า ก็เพราะว่าแก่ จะซื้อ พรรคการเมืองนักการเมืองไม่ให้ซื้อขวาง ไม่ให้กองทัพมีอาวุธ ใช้เป็นประเด็นในการโจมตีลิดรอนอำนาจของกองทัพ วันนี้สงครามกำลังทยอยเกิดขึ้นไปเรื่อยๆและกำลังก้าวเข้าสู่เอเชีย คนไทยมาวิตก กลัวกรุงเทพจะเป็นเป้าหมายในการก่อการร้ายไม่เป็นที่แปลก ตอนนั้นสนับสนุนกันเอาเลยเอาเลยเอาเลย ยกเลิกยกเลิกยกเลิก ซื้อมาทำไมทหารมีไว้ทำไม เรือดำน้ำจะไปรบกับใคร วันนี้เป็นไงฮะ สงครามกำลังบานปลาย และกำลังเข้ามาทางเอเชีย เอาไปซื้อเอาเงินไปซื้อดำน้ำวันนี้มีเงินก็ซื้อไม่ได้ เพราะอะไรทราบไหมฮะ ต้องใช้เวลาฝึก ใช้เวลาในการผลิต มันไม่ใช่เดินเข้าห้างกดปุ่มปิ้งเอามาเลยไม่ใช่ ใช้เวลายาวนานนะ สิ่งเหล่านี้กำลังเป็นบทเรียนสำคัญนะ ถามว่าประเทศเกิดความสงบหรือไม่ในสถานการณ์ปัจจุบันความมั่นคง ความผิดพลาดของรัฐบาลที่ไปออกแถลงการทะเลทะล่า ทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ความขัดแย้งของกลุ่มมุสลิม จึงเป็นเป้าหมายในการทำเป็นก่อสงคราม ก่อการร้ายเกิดขึ้น และผมเรียนไว้แล้วว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ในการออกแถลงการของเศรษฐาทวีสินผ่าน Twitter ปรากฏว่าตอนนี้คนไทย ที่รายงานล่าสุดจากเดิม2รายพอแถลงการออกไปตายเพิ่มตายเพิ่มตอนนี้รวมแล้ว28ราย ที่เหลือถูกจับยังไม่รู้อนาคตเลยว่าจะรอดหรือเปล่า จะเอากลับมาประมาณ 6,000 ราย 6,000 รายก็ปลายเดือนตุลา นะครับที่ สำคัญไปมากกว่านั้น ซาอุดิอาระเบียไม่ให้บินผ่านน่านฟ้า ไทยกว่าจะสร้างความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียได้ ใช้เวลาหลายสิบปี พอสร้างได้ ก็มีบางคนไปยกเลิก ตัดความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียออกแถลงการงี่เง่าขึ้นมา นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เอาเซลล์ขายบ้านมาบริหารประเทศ เพราะมีความใกล้ชิดกับทักษิณ มันก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับ รอบนี้ผมเชื่อว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะ โชคดีนะ ประเทศไทยทำสัญญาซื้อเรือดำน้ำไว้แล้ว จากประเทศจีน ทำไมซื้อตอนนั้น อาวุธยุทโธปกรณ์จรวด กระสุนเราซื้อจากสหรัฐอเมริกา เรือดำน้ำเราซื้อจากประเทศจีน ทำไมต้องซื้อแบบนั้นน่ะ ทำไมไม่ไทยก็อังกฤษก็สหรัฐสหรัฐก็หมดจีนก็จีนหมดหลักนี้ก็เรียก balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ และไม่เอาประเทศเข้าสู่ความขัดแย้ง รบโดยไม่รบ คือสุดยอดของสงคราม สุดยอดแห่งชัยชนะ แต่มีเซลล์ขายบ้านเนี่ย ไปทะเลอะทะล่าออกแถลงการเอาประเทศเข้าสู่สงคราม ลากประเทศเข้าไปจะมาแก้ตอนนี้ สถานการณ์หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น ตอนนี้คนไทยกำลังวิตกเรื่องการก่อการร้าย คนไทยกำลังวิตกว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเราต้องมีความพร้อม คำถามคือคุณจะไปเอากระสุนจากไหนไปกดซื้อที่ไหนห้างไหนมีขายเหรอ สิ่งเหล่านี้คือบทเรียนสำคัญนะ โดยเฉพาะไอ้พรรคก้าวไก่ก้าวเกยเนี่ย นะฮะ ที่ไปโจมตีกองทัพ พอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมา รีบโทรไปหา สถานทูตอิสราเอล ไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลย ถูกพักการทำงานสสด้วยถูกชาวเน็ตลุมด่าเลย แล้วก็หายหัวไป สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะอ้างคนรุ่นใหม่ ไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง การบริหารประเทศไม่ใช่เครื่องเล่นนะ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลมันโทษใคร ทักษิณกับพลเอกประยุทธ์ไปตกลงอะไรกันนะ แล้วประเทศมาถึงจุดนี้ ไปยกอำนาจให้เขา สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นอย่างนี้ แล้วหวังว่าจะได้กลับมาอีก หุ้นส่วนคิดว่ายังไงอ่ะเอาคอมเมนต์ให้ผมเห็นหน่อย คิดยังไงกับสถานการณ์เกิดขึ้นตอนนี้ แต่ผมเรียนไปแล้วว่ามันเป็นความผิดพลาดตั้งต้นแล้ว พอเข้ามาบริหารเขาเก่งขายบ้านอ่ะ จะเอาบริหารประเทศก็เป็นอย่างที่เห็น เขาทำได้ขนาดนี้ก็บุญละ แต่ความรับผิดชอบครั้งนี้ ใครต้องเป็นผู้รับผิดชอบนี่คือส่วนสำคัญเรื่องของความมั่นคง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud สังคมตั้งคำถามถึงความสำคัญของทหาร ยังจำเป็นหรือไม่ในอธิปไตยของแดนสยาม เรื่องราวนั้นมีมากมายหลากหลายปัญหาที่พอจะถามกระแสสังคมมันหลั่งมันไหลแทบสิ้นกำลังหมดแรงจะหาม มีเอาไว้ทำไมคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นประเด็น ความคิดเห็นนั้นถูกประเคนทหารที่ดีก็โดนเขาเคลม สิ่งที่เคยได้ทำก็มีอันต้องหลุดกระเด็นภาพลักษณ์มันแตกกระแสงกระเซ็นจึงมาขอชี้แจงเป็นเพลง เหนือจดใต้ตามตะเข็บชายแดนอยู่นอกเขตของลายแม้แต่ขอดูแลแบบตายแทน ยังทนไหวสู้เข้าไปด้วยกายแรง หมดแล้วใช้แรงใจแทนจะทำเพื่อชาติไม่คลางแคลงกำราบศัตรูไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย ปราบปรามขอจกสู้กับภัยโจรร้าย จับกลุ่มแก๊งค้ายาที่เข้ามาบ่อนทำลาย เราจะปกป้องและเสียสละจนถึงเลือดหยดสุดท้าย ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ยามเมื่อใดที่บ้านเมืองนั้นสงบ แต่เจอภัยจากธรรมชาติที่ทำให้เราต้องยอมสยบทอทหารบรรเทาทุกภัยที่ประสบให้การช่วยเหลือตั้งแต่ต้นไปจนกว่าภัยนั้นจะจบ รบเราไม่ท้อวินัยไม่ย่อหย่อน ยึดมั่นในเอกราชประชาชนต้องมาก่อน ความไม่เรียบร้อย เราจะสอดส่อง ประเทศไทยอยู่ยังยืนยงเหมือนกันก่อน แม้ว่าใครจะมองไม่เห็นว่ามีเราอยู่ตรงนี้ แต่จะขอทำดีทุกขณะและทุกที่ ปกป้องโพยภัยคุ้มครองจากทางนี้ ปิดทองที่หลังพระด้วยภาระและหน้าที่ สุดท้ายนี้มีเรื่องวอนขอก่อนจะจากไม่รบกวนเกินไปไม่ทำให้คุณนั้นลำบาก เรื่องบังคับให้ใครมารักเราคงมีบางอาจแต่เราจะรักคุณต่อไปจนกว่าตัวเรานั้นตายจาก ชาติชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud ชายชาตรีมันต้องวัดกันที่ใจ เกียรติทหารไทยประดับไว้อยู่ที่ arm Royal Thai Army work so proud work so proud Army work so proud.